พี่ใจบวก
ปลามาพี่สวย
ช็อตนี้พี่ต้องบวก
เออ
ช็อตเนี้ย
ต้องบวกเลยต้องบวก
จริงๆช็อตนี้พี่ต้องบวก
บวกเลยบวกเลย โอ้ยกูโดน
ใส่สุดพี่บอยใส่สุดพี่บอยน้องมาพี่บอย น้องซ้อนถึงน้องซ้อนถึง เอาพี่ลึกไป สวัสดีครับตอนนี้ผมโอหงิด Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งคน คือ RoV เนี่ยมันจะมี5คนใช่ไหมครับแล้วผมไม่เตรียมไว้4คนก็จะเหลือ1คนคือคนที่ผมแกล้งนับ1 2 3 4นับจากทางซ้ายนะครับนั่นแหละครับคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ เขาชื่อพี่บอย4คนแรกอะผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับว่าจะแกล้งพี่บอยเป็นทีมงานของผมเองนั่นแหละไป ใส่สุดเขาพี่บอย แล้วพวกผมจะยืนดูพี่ตาย พี่เจ้าจริงเหรอ
ไปทุกคน
เจ้าบูเลยใช่แบบใส่สุดเลยใช่
จริงเอาบูเลย
ได้ไปดิไปสิ
ใช่
พี่บอยมาเลยไม่ต้องฟาร์มเสียเวลา
ค่ะ
อะไรมันเห็นแล้ว
ได้ได้ ได้
เอ๋มา
เขาได้เนี่ย
ฝีมือเรามันดี
พี่บอยสวยพี่บอย พี่บอยในบ้านพี่บอย ปั๊บปั๊บสุดยอด
เอาว่าเอาดีเอาดี
ใส่สุดพี่บอยใส่สุดพี่บอยพี่บอยใส่สุดพี่บอย
วันเดอร์ สุดแล้ว
เออใส่สุดใส่สุด
ไม่
พี่บอยใส่สุดพี่บอยผมรู้พี่โซโล่ไหวโอ้โห
โซโล่ไหวด้วย ทำไมพี่ไม่ได้คิววะใครได้คิว
จบบน
จบแล้ว
พวกหนูรอตอนพี่
ไม่รู้
มาล็อก
ใครได้คิวอะปาดทีเดียวหายไปหลอดนึงเลยอะใครได้คิวอะเมื่อกี้
มา
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ขนาดเราซ้อนนะ
นี่แหละพี่
ไอ้บวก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 พี่บอยบวกพี่บอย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 
มาแก๊งกัน
พี่บอยใส่สุดพี่บอยพี่บอยใส่สุดสวย <laughs> เอาพี่บอย
เข้าไปเหรอ
พี่ไม่ดู map เลยพี่เล่นอะไรของพี่เนี่ยเป็นป่าเลยเนี่ย
อะไร
เล่นไม่ดู map เลย
เกียกด
ไอ้พี่ป่ามัน
นี่ล่ะโอ้ยพี่บอยเกิน
กดถอยแล้วนะ
ร้านแม่งเลย
พี่ไม่เห็นหรอหนูกดถอย
พี่บอยพี่เป็นป่าพี่ต้องดู map เยอะๆเว้ยเชื่อผม
โอ้พี่ขอโทษ
พี่
โอ
ครับ
้
เออหนูกดถอย
นี่เดี๋ยวผมโซโล่โชว์
โอ้
พี่ยังไม่มีประชาชน
ปั๊บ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 
นาตายาขึ้นนะนาตายากับออฟขึ้น
กี่วีแล้ว
ปั๊บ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 อุ้ย
โอระวังโอระวัง
ไม่สวยเนาะ
โอ้ยพี่บอย
เฮ้ยมันฉีดว่ะ โดนหุบโดนหุบ
พี่บอยได้พี่บอยป่ะ
ปั๊บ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 โอ้พี่ชายไม่แมนเลยไม่มาช่วยอ่ะ พี่บอยได้ตัวพี่มันตัวโซ่ยาวได้พี่ได้หมดพี่ได้หมดเชื่อผมพี่ได้หมด
สวยอุ้ยเพื่อน นี่นี่นี่
นี่มันได้ด้วย
สวย
พี่ชายพี่ได้หมด
สวยสวย
นั่นไง
โอ้
เกียร์ล่างพี่เกียร์ล่างเลย
พี่ ชายได้หมดเอ้ยโอ้โหมันได้คิว
พี่ชายได้หมดดิ
นี่เห็นไหมถ้าพี่ดูแมปยังไงก็ได้
โอ้เป็นไง
เออเห็นไหมผมบอกแล้วพี่ชายบวก
เออไม่ดูแบบ ปลามาพี่สวย
ช็อตนี้พี่ต้องบวก
เออ
ช็อตเนี้ย
ต้องบวกเลยต้องบวก
จริงๆช็อตนี้พี่ต้องบวก
บวกเลยบวกเลย
อะไรอ่ะ
อะไรคือพี่เล่นยังไงอ่ะเป็นป่าพี่ดูแบบเยอะๆสิ
ไม่ได้เห็นหรอ
เออว่า
เออลูกบอกถอยนะ
เออเพื่อถอยอะ
เอาเอ็กเดินถอยกันเหรอ
ไม่
ได้ใส่สุดใส่สุดพี่บอยใส่สุด เอาพี่บอยไม่ฟังน้องเลยว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่บอย
โอสวยโอสวยโอสวย
ไอ้โอ้มารักเกินพี่บอยสวนพี่บอยสวน
กด skill กด skill
สวยสวยพี่บอยเอาเฮ้ยเอาพี่บอยมันได้ว่ะ ปะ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  ผมบอกแล้วถ้าพี่ดูแมปพี่ก็เป็นเงี้ยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปะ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 เห็นไหม
อะไรครับเนี่ย
เอ้าพี่ตาย
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยทำไมไม่มีใครแทงให้แก
เอ้ามีคนกดเกิดแกเกิดเออแม่ง
เออ พี่แทงเหรออูพี่แมนมากเลยอยู่ๆพี่ก็เดินเข้าไปแทงป้อมให้อ่ะพี่แมนมาก
ใจร้ายว่ะ
ใจร้ายเกินใจร้ายเกินเฮ็ด
เลย
เฮ้ยแต่สวยอยู่สวยอยู่สวยแหละ
ป๊อป
อุ้ย
สวยดิผม 106พี่ก้าวใส่สุดพี่ก้าวใส่สุดเอ้ยพี่ก้าว
เฮ้ยแต่สวยได้ป้อม
เอ้ย
โอ้ โอ้
ชะตากรรมว่ะ
ไม่รู้ก็อยู่เลยเนาะ
พี่ชายช่วยดิ ปะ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  เอาเฮ้ย
มีเหตุทะเลาะ
พี่บอยเซลดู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 
โอ้โหโอ้
อุ้ย
ที่ล่างเนาะ
มีคนโยนมีคนโยนมีคนใส่สูตรว่ะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยรับน้องรับน้องรับน้อง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราพร้อม
มีคนใส่สูตรแล้ว
อะไรวะจนสุดเลย
มาเลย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 มา
ขี้ผม
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยเฮ้ยกลางๆเลยดิ
บวกกันมันเลย
slow ให้แล้ว slow ให้แล้วมาเลยมาเลยมาเลยถึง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 มาเลยมาเลย
กำลังไปกำลังไปโอ้โหบวกกันสุดเลย
สวยนี
โอ้
่
ครับผมล้าผมขอโทษครับ
เกินแบบนี้
พี่บอยมานี่ดิวาโอพี่
สูตรพี่บอลอยู่ไหนอ่ะโอ้พี่บอลก็ใส่สุดกันหนักอะไรเนี่ย
เออพี่เขาใส่สุดกันพี่ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
คือพี่หลงป่าเกินอ่ะ
เออทำไมพี่ ฟาร์มช้า
เฮ้ยอยู่
งงว่ะ
พี่หลงป่าเกิน
กลางอยู่กลางอยู่
อุ้ยอุ้ยทำไมมันแรงจังวะ
กลางกลาง
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วนะมันมาแล้วนะทุกคนเตรียมนะ พี่น้องโอ
พี่ก้าววะพี่ก้าว
ไม่ใส่
นี่นี่นี่ล่างเยอะล่างเยอะมาเลยมาเลยล่าง
เอ้ยมีคนงัดว่าว
ล่างเยอะล่างเยอะมาก
โอ้ใส่สุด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 
โอ้โหสุดยอดมากเอ้ยพี่บอยใส่สุดพี่บอยไอโซใส่สุดใส่สุด
โอ้ ใส่สุด
ทำไมไม่ค่อยมาไฟกับน้องกระนุ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ดันคนเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย
อ๋อเกมนี้แบบมันชิลเกินอ่ะเราเข้าบอกกันมา
เอ้ยพี่ใส่สุดนะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวอีก12
พี่ใส่สุดนะ
วิอีก 12 วิพี่ช็อตได้
ได้ ได้
ใส่สุด
อุ้ยเกือบ
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
คือพี่บอยกะหลงป่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเล่นช็อตขายฝัน
ตายจะตาย
เออ
หนูจะสู้สุดชีวิตแล้วนะ
พี่บอยพี่กันปาก
ใช่
หนูบวกกันค่ะ
มาดิมาดิใส่สุดใส่สุดใส่สุด
เอาดิเอาดิเนี่ยใส่สุดเนี่ยโอ้โหพี่
ในสุดในสุด โดน
โอ้ยโดนล็อกเฮ้ยกูเฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อน
โอ้โดน โอ้ พี่เจ็บ
เฮ้ย
โอ้พี่เจ็บ
ใส่สุดใส่สุดใส่สุดพี่บอยพี่บอยอย่ากลัวพี่บอย ทำไมเขารอดเราไม่รอดวะ
โอ้พี่ไม่พูดได้พอเลยว่าอะไรวะ
เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะพี่อ่ะ อุ้ยมันเน็ตหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเราเรียกว่ะเราเรียกว่ะไปสุดจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก้าว
จริงเนี่ยพี่ต้องสุดแบบนี้
เออพี่ต้องสุดอย่างเงี้ยพี่เล่นป่า
ได้ไม่ สุดไปก่อน
มาดีมาหลอกโดนไป
โอ้แม่งใส่สุดเฉยเลยงงว่ะโอ้อะไรวะเนี่ยนี่
มาหลอกโดนไปดิ
ปาด
สวย สวน
เออ
นี่
บวกบวกบวกน้องมาบวกบวกบวกปั๊บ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 โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ
มาครับ สวยน้องสวย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ใจใส่สุด
โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ
เล่นมาก่อนเป็นการไหน
โอ้โห
พี่บอย
พี่บอยใส่สุดพี่บอยต้องใส่สุด
เดี๋ยวเขาเจอเราจะ
ดูนี่นี่อุ้ยอุ้ยแรงยังวะ
นี่
ต้องใส่สุดต้องใส่สุดจังหวะเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สติจูเป็นไง
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ยโอ้โห ทำไมผมจนยังวะเอนโซต้องเป็นตัวเปิดนะหรือเพื่อนจะตาม
ก็เดี๋ยวเขาไปก่อนแล้วกันยิงหนูก่อน
ใช่
พี่รอยกให้
ใส่สุดเลยมันว่าฟ้า
ผมมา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 
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยหนูไม่มี damage พอว่ะ
ไม่ได้ดีเฮ้ยน้องใจเย็นแต่ว่า
ปั๊บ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 เอา
ไม่มีคำว่าพอพี่
แม่งโอ้จะสุดหลังว่า
แอสซิสสิฮายเตะก็คือโลมดีๆนี่เองนะครับ ขอฟังก่อนนะครับ ใส่สุดพี่บอยใส่สุดพี่บอยน้องมาพี่บอย น้องรอถึงน้องรอถึง เอาพี่ลึกไป
เอ้า ไม่มีใครเป็นเหมือนกันไหมอ่ะ
เน็ตไหลเน็ตไหล ใช่ใช่คือเกมนี้มันเป็นไรไม่รู้อะพี่มันไหลไหลยับเลย
มันเลยไหล
หงิดแล้วเนี่ย
เออเริ่มหงุดหงิดแล้ว ปั๊บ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 
เฮ้ยสวนมาดิ
โอ้ อันนี้คงเน็ตไหลอีกละ ผมจนเกินว่ะ
เฮ้ยเทลพี่ของจริงต้องเทลพับเต็มเลย
ของเจลต้องวันเดอร์
พี่
นี่วันเดอร์
ใส่สุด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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สุด
ใส่สุด
เทนใส่สุด
โอ้ย
มาจ้ามา
โอ้ย
ได้ได้นะได้นะ
โอ้ย โหหายเลยว่ะ
เทลนะ
ผมว่าเราต้องกลับไปในโหมดจริงจังแล้วว่ะ มันแรงเกินไปแล้วว่ะ เราต้องตั้งใจเล่นแหละผมว่า
ได้
ผมว่าแบบไอการจบเลนอื่นมันชิลเกินอ่ะ จบกลางเลยละกัน เอาปล่อยเลย ปล่อยกลางเลยทำไมอ่ะ เอาใครเอาใครเอาใคร ให้ผมนะให้พี่เหมือนโยนอ่ะ
ใส่สุด
พุ่มเยอะพุ่มเยอะมากพุ่มเยอะมาก
พี่บอยผมว่าบวกก่อนดีกว่า ขอน้องจนขอเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเอาไข่มันจะมาเอาไข่
ได้ได้ได้
ว่ะ
เอาเฮ้ยถ่ายว่าว บวกได้บวกได้บวกได้ มันว่าวหมดเลย
ว่าหมด
ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ปั๊บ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  ไงอ่ะ เอาเฮ้ย
เอาเลย
มีคนจบบ้านอะไรวะเนี่ย
จบ
อะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขาบอกพี่ อย่างนี้ต้องเอาเขาบอก เขาบอกเขาบอกเอา
ไปครับ
โอ้ย อันนั้นมันขาป้อมไม่หล่อเลย ก็ว่าทำไมไฟ5-4เป็นไงพี่บอยเล่นกับผมวันนี้สนุกไหมแต่ผมแกล้งพี่สนุกมากเลยว่ะวันเนี้ย
แกล้งพี่สนุกมากเลยว่ะวันเนี้ย
แกล้งอะไรวะ
เขา
ไหน
ขบวนการได้เตรียมกันหมดแล้ว
อะไรวะหลอกตายแล้ว
กูทำไมสกอร์น้องบอส
คือเดิน
ต้องบอสแบบโหดมาก
พี่ก็ว่าอยู่ มันแปลกๆไม่ช่วยกูเลย ไม่ช่วยกูเลย
ก็บอกว่าเน็ตจริง
มึงคิดจะรอดไม่รอดอ่ะ
จริง
อะไรวะ
ไว้วันหลังให้ผมแกล้งอีกนะพี่